เฮ้ยบอลเกงกี้
Welcome to Brawlhalla.
ไอ้มีมบอลเกงกี้เนี่ยมันดีมากเลยนะน้อง นะน้องเนาะน้องดินเนาะ บอลเกงกี้
Online.
ว่ายังไหวยังไหวยังไหว เฮ้ย ฉันจะเป็นราชาแห่งแคว้นให้ได้เลย
Barasa.
ดูดูกูเลือก ราชาแห่งแคว้น เอ้ย เอ้ยทำไมขยับไม่ได้เอ้ยทำไมขยับไม่ได้ เอาขยับไม่ได้ไอ้สัส
Three, two, one, brawl!
เอ้ยขยับได้แล้วขยับได้แล้วขยับได้แล้ว โดนน้องน้องเกียนแตกแล้วไอ้สัสเกียนแตกน้องเกียนแตก งันงันงัน งันงันอุ้ยอุ้ยอืออือ เฮ้ย อุ้ยลบ งันงัน เฮ้ยงัน อุ้ยลบ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโดนเป็นคอมโบเลย โอ้ย อืมอุ้ย งันงัน อุ้ยอุ้ย งีต้องงีต้องงันสวน อุ้ยอุ้ยงีต้องงัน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  ทำไมทุกคนแม่งตายกันหมดเลยวะ ทำไมทุกคนแม่งตายกันหมดเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเร่งเครื่องโดนเร่งเครื่องโดนเร่งเครื่อง อุ้ยอุ้ยโดน power power เหรอ power เหรอ เฮ้ย power เหรอ เฮ้ย ปังปัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยปังปัง อุ้ย อุ้ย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 หลบ ฟิวฟิวฟิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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  power ไปสองเลยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยปายา ปายา พี่ป้ายยาน้องไงพี่ป้ายยาน้องไง เฮ้ย ป้ายยาอุ้ยลวงแย่งแต้มน้อง อุ้ยไอ้สัตว์ทำไมกูโดนโดนในคอมโบเลยวะ เฮ้ย เอาน้องรินหาเรื่องนะ เอาเอาอะไรมึงอะไรมึงลงมาสิลงมาสิ อุ้ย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  โอ้ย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 เฮ้ย หลบได้อะไรมึงคิว อ๋อ อ๋อฟินเลย เฮ้ย เปิดเลย
Five, four,
ว้ายยัง
one. Player three wins.
ปัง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 วิว ปัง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 วิวอะ ใช้ได้เลยเนี่ย เอ้ยเอ้ย
Ada.
รู้ไหมเถอะน้องรินรู้ไหมทำไมในเกมเกมไซเบอร์พังเนี่ย ทำไมมันมีบั๊กเยอะ น้องรินอยากรู้ไหมทำไมมันมีบั๊กเยอะในไซเบอร์พัง อยากรู้ไหมทำไมมีถึงมีบั๊กเยอะ เพราะว่าไอ้ผู้ผู้พัฒนาเกมมันไม่แก้ไง เพราะผู้พัฒนาเกมมันไม่แก้ไง ไอ้ผู้พัฒนาเกมมันไม่ยอมแก้สักทีไง
Three, two, one, brawl!
ลง โอราโอราโอราเฮ้ยโอราอุ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ลบ เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเบรกแล้ว อืมเฮ้ย เอ้ยไปพุชลบ วาดลายเส้นเฮ้ย มาสิมาสิ ลบ ลบ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ยโถ่เว้ย ชินเน่ เฮ้ยปืน ใช้เป็นแต่ท่าเดียวเหรอ โอ้ยปืนไปปืนแดกอ๋อ กูโดนเป็นคอมโบเลย โอ้ยไอ้สัตว์กูโดนเด้งเป็นลูกบอลเลย ทำไมต้องเล็งแต่กูโอ้ย สัตว์ ทำไมต้องเล็งแต่กูนิน ฮะเล็งแต่พี่เหรอ รอบต่อไปรอบต่อไปมึงตายนะ ไปไหนไปไหนไอ้สัตว์มึงกลับมานี่ ไปไหนไปไหน สัตว์ใช้เป็นแต่ท่าเดียววะ เอาไว้ดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยล่วงคู่เลยครับ กูที่โลเลยเหรอ ใช้เป็นแต่ท่าเดียวเหรอ
Five,
ใช้เป็นแต่ท่าเดียวเหรอ
three,
ใช้เป็นแต่ท่าเดียวเหรอ
one.
อย่า
Player three wins.
กูทำ damage เยอะสุดแต่กู ไม่สนแล้วสัตว์
Orion.
เอามาเหี้ย ไอ้สัตว์มานี่ มาดิ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ ตูไม่ไหวจะทนแล้ว โอ้ย พร้อมแล้ว
Three, two, one, brawl!
มา ลงมาสู้กับกูตรงนี้นี่ มีดีแค่เนี้ย มีดีแค่นี้เหรอ มา อืม มันก็แค่เกมน้องริน มันก็แค่เกม ตบ แตกเลย มาสิมาสิ วุ้ย วาดสอง วาดสอง
Berserk! Shut down.
กูกูกลัว มา อุ่นเครื่อง ไอ้พวกใส่ skin อ่ะมันมีแต่พวกเติม
Three, two,
ฝีมือมันไม่เก่งเท่าไหร่
Player one wins.
เอออาจ เพิ่งรู้เหรอ นี่จะจบคลิปแล้วนะ เพิ่งรู้อ่ะจะอัดคลิปจนจนจบแล้วนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ Adios น้องลินรัก อ่า